สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ 7 โมงเช้าพฤหัสบดีที่ 29 ตุลาคมนะครับ แน่นอนครับเมื่อวานนี้น้องมายด์ ภัสราวลี ก็เรียกว่าติดชาร์ต การเมืองไปเรียก ว่าแฮชแท็ก ถามตรงๆกับจอมขวัญเนี่ยครับ 500,000 กว่านะครับ 500,000 กว่าไปแล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือมายด์ ภัสราวลี วันนี้นะครับ จะได้รับเกียรติจาก มติชนสุดสัปดาห์ครับ มติชนสุดสัปดาห์นี้ครับ มาล่วงหน้าเลยนะครับ ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าแฟนคลับมายด์ ภัสราวลีขึ้นปกมติชนสุดสัปดาห์นี้ วางแผงศุกร์ 30 ตุลานี้ View of Change ครับโอ้โห ภาพนี้ น่าจะเป็นภาพที่หน้าสถานทูตเยอรมันนะครับ มาดูว่ามีคนยังไงบ้างครับที่เขียนเข้าไป ภาพนี้ถูกส่งเมื่อวานเมื่อเวลา 19:10 น.นะครับหลังจากที่น่าจะ รายการถามตรงๆกับจอมขวัญนะครับ ถามตรงๆกับจอมขวัญ ขึ้นมาเมื่อทุ่มหนึ่ง 19:10 น.ครับ หน้าปก View of Change ในมือน่าจะเป็น หนังสือถึงท่านทูตเยอรมันนะครับ แล้วก็ในหน้าปกก็จะมีจากข้อกล่าวหาผู้บงการม็อบปลดแอกถึงคดี กู้เงิน เลือกตั้งชะตากรรมธนาธรปิยบุตรช่อ โอ้โห View of Change นะครับ View of Change Scorpion นะครับ พรุ่งนี้ผมว่ามติชน เล่มนี้ต้องไปซื้อเก็บไว้หน่อยนะครับ ต้องไปซื้อเก็บไว้นะครับ โอ้โหนี่เป็นประวัติศาสตร์การเมืองอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ขอภาพ กลางเต็มหน้าด้วยจะไว้กรอบหน้าบ้าน ที่บ้านมีที่ว่างรูปเก่าออกแล้วครับ ต้องวางเยอะหน่อยบางทีซื้อไม่ทันวันศุกร์ซื้อแน่นอน อันนี้เอาเพลงมาใส่นะครับ Take me to the magic of the moment on glory night where the children of tomorrow dream away wind of change ผู้นำในอนาคตจริงๆ ดูแลสติปัญญาให้เติบโตสุดยอด ครับก็ น้องไม้นี่จบ ว่ากันว่าจบวิศวะ มหาเทคโนโลยีมหานครนะครับ มาดูสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ The People การจับกุมครั้งนี้ ไม่ได้ทำให้หนูกลัวไม่ได้ทำให้ตัวหนูกลัว การจับกุมครั้งนี้ไม่ชอบธรรมเพราะเขาบุกมาจับยามวิกาลการจับกุมครั้งนี้ต้องมีการแก้ไข ไม่ควรต้องมีใครมาถูกกระทำแบบนี้อีก มายด์ ภัสราวดีธน กิจวิบูลย์ผลสมาชิกประชาชนปลดแอกครับ นี่ครับ เพิ่งโดนหมายจับไปแล้วกลับมาต่อสู้ครับ นี่ครับเจอภาพนี้ละน่าจะเป็นภาพนี้เลยครับ มายด์ ภัสราวดีธนกิจวิบูลย์แกนนำราษฎรระบุ ได้เรียนรู้หลายอย่างหลังจากพูดคุยกับสส ซีกรัฐบาลอย่างปารีณา ไกรคุปต์นี่ฮะ น่าจะเป็นภาพนี้เลยครับ ขอบคุณ Voice TV นะครับขอบคุณ Voice TV นี่ครับภาพนี้ก็ จากเหตุการณ์ เดินขบวน ม็อบนะฮะน่าจะเป็น26เนาะ26 ตุลานะครับเดินไปสถานทูตเยอรมันนะครับ ก็ขึ้นปกเลยครับโอ้โหกองบรรณาธิการ มติชนนะครับ ใช้ ภาพนี้ขึ้นปกนะโอ้โหกระแสแรงมากนะครับ กระแสแรงมากหลังจาก นี่ครับ หลังจากปารีณา vs มายนะครับเรียกว่าขึ้นชั้น โดยไม่ต้องสมัครสสเลย เรียกว่าดังไปเลยครับ ขย่มรัฐบาลประยุทธ์เลยครับ อันนี้สสชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับเลขาธิการ พรรคก้าวไกลมารอรับมายด์ ภัสรีซึ่งกำลังถูกควบคุมตัวสน.ลุมพินีเพื่อทำบันทึกจับกุม กรณีตำรวจควรออกหมายเรียกก่อนเพราะโทษตามพรกฉุกเฉินไม่ได้สูงขนาดต้องออกหมายจับทันทีหากออกหมายเรียกมาพบเจ้าที่ออกหมายจับเรามีกระบวนการยุติธรรมเหลืออยู่หรือไม่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ เรียกว่ามายด์ ภัสราวลีถูกจับหลังจากประกาศถอยคนละก้าวของประยุทธ์4 ชั่วโมงนี่ครับ นี่ครับ หลังมายด์ ภัสราวลีภาพนี้นี่นะฮะนี่ภาพนี้นะครับแฟนรายการเห็นไหม ภาพนี้ครับหลังมายด์ ภัสราวดี อันนี้เป็นภาพจากคุณภริศ BBC นะครับ หลังมายด์ ภัสราวลีเปิดหนังสือที่ได้เข้ายื่น ทูตเยอรมัน ถึงมือสอบถามรัฐบาลเยอรมัน4ข้อสงสัยเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ 1 ช่วงเวลาในการพำนับเยอรมัน 2 ภาษีมรดก 3 ตรวจสอบกระบวนการละเมิดสิทธิมนุษยชน 4 ข่าวลือในต่างประเทศครับ นี่ครับ นี่ก่อนเข้ารายการถามตรงนะครับ อันนี้เป็นภาพจากคุณจิริยาไทยรัตน์ฮะ นี่ครับ 9 วินาที ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับขอบคุณสื่อมวลชนและทุกความเห็น ใน keyword มายด์ ภัสราวลีครับผม บันทึกไว้นะครับ 7:07 น.พฤหัสบดีที่ 29 ตุลาคม 2563 ครับผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ